ความจริง
ค่ะถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของการค้าปลีกต้องบอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่กว้างมากแต่ตอนนี้สิ่งที่เราสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือการผุดขึ้นอย่างดอกเห็ดเลยของศูนย์กระจายสินค้าเดี๋ยวคนนู้นก็สร้างเดี๋ยวคนนี้ก็สร้างนะคะเมื่อวานจริงๆแล้วดิฉันก็ได้ไปมีโอกาสพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านค้าปลีกกันก็คือคุณสมคิด
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ตันทัดวานิชกุลนะคะท่านเป็นกรรมการที่ปรึกษาของบริษัทโชว์ดีซีคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะคะซึ่งบริษัทนี้เองเนี่ยกำลังจะสร้างศูนย์กระจายสินค้าที่บอกว่าครบวงจรแล้วก็
อืม
ยิ่งใหญ่มากเพื่อที่จะรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 เรื่องราวตรงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะโชว์ดีซีคืออะไรไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
คุณสมคิดคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะคุณสมคิดคะถ้าอยากจะเรียนถามถึงความแตกต่างนะคะทุกวันนี้เราได้ยินคำว่าศูนย์กระจายสินค้ามอนะคะหรือว่าอาจจะเป็นห้างค้าปลีกร้านค้าปลีกอะไรอย่างเงี้ยมันมีเยอะเหลือเกินนี่ความแตกต่างเนี่ยมันเป็นยังไงคะมันมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างไหมคะ
มันมีทั้งความเหมือนและแตกต่างในเวลาเดียวกันนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วคือเป็นสถานที่ของผู้ประกอบการค้า
ค่ะ
ที่จะมานำเสนอขายสินค้าและบริการให้ถึงมือผู้บริโภค
ค่ะ
อันนี้ถึงมือผู้บริโภคนี่ก็มีทั้งผู้บริโภคแบบเป็นปลายทางแบบระหว่างทาง
ค่ะ
นะครับหรือที่เราว่าอยู่ในระหว่างช่วงของห่วงโซ่อุปทานหรือห่วงโซ่อุปสงค์นะครับก็ศูนย์การค้านี่ก็เป็นศูนย์รวมเรียกว่าของการค้าทุกประเภทอยู่ในที่เดียวกันอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนิยามที่จะมานำมาเสนอในแต่ละทำเลซึ่งไม่เหมือนกันบางทำเลก็เหมาะที่จะสร้างเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่บางทำเลก็เหมาะที่จะสร้างเป็นศูนย์การค้าขนาดชุมชนแต่บางทำเลนี่อาจจะเหมาะสมสำหรับศูนย์การค้าอเนกประสงค์ในหลายๆแบบแล้วก็วันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่เราจะต้องมาคุยกัน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านใดขับรถผ่านในบริเวณละแวกนี้นะคะก็จะเห็นเลยว่ากำลังมีการก่อสร้างอยู่ซึ่งวันนี้เนี่ยก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ไซต์นะคะของโชว์ดีซีโชว์ดีซีที่เราเห็นอยู่เนี่ยข้างหลังดูว่าจะใหญ่อลังการมากเลยนะคะจริงๆแล้วคืออะไรคะคือศูนย์กระจายสินค้าหรือศูนย์การค้าหรืออะไรคะ
จริงๆก็คงต้องเรียนท่านว่าคงจะเป็นศูนย์การค้าอเนกประสงค์ที่สามารถที่จะตอบสนองการประกอบการได้หลายๆประเภทนะครับ
ค่ะ
ก็เราเรียกสั้นๆเรียกว่าศูนย์กระจายสินค้าหรือ distribution center
ค่ะ
แต่เป็นศูนย์กระจายสินค้าที่สามารถเป็นได้ทั้งศูนย์ค้าส่งศูนย์ค้าปลีกนะครับศูนย์ให้การบริการนะครับหลังการขาย
อืม ค่ะ
ศูนย์แสดงสินค้า
โอ้โห
แม้กระทั่งศูนย์รับซ่อมนะครับเป็นคลังจัดเก็บสินค้าก็ได้
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นนี่ยังเป็นศูนย์โลจิสติกนะรองรับการขนส่งของสินค้าเนี่ยทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยครับ
ค่ะ
และนอกเหนือจากนั้นอีกนิดหนึ่งครับ
ยังมีอีกเหรอคะ
ยังมีประเภทครัวกลาง
คืออะไรคะ
ซึ่งเราให้บริการนะครับสำหรับร้านอาหารที่ตอนนี้ขยับขยายกิจการกันมากมายมีสาขาต่างๆอยู่มากมายเช่นกันแต่ว่ายังขาดสำนักงานที่จะเป็นครัวกลางคอยจัดส่งสินค้าหรือว่าอาหารเนี่ยรายวันให้กับร้านอาหารในสาขาทั่วกรุงเทพและต่างประเทศในในประเทศด้วย
อืม โอ้ ครบ ครบวงจรมากๆเลยนะคะบางท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกเอ๊ะแล้วสำหรับโชว์ดีซีเนี่ยถ้าเกิดเราประกอบธุรกิจอยู่อาจจะค้าปลีกอยู่หรือค้าส่งอยู่เราสามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ยังไงแล้วของตัวโชว์ดีซีเองมันจะเหมือนหรือว่ามีความแตกต่างจากที่อื่นๆยังไงอะคะ
ครบวงจรมากๆเลยครับ ความแตกต่างของเราก็คือว่าเราเป็นสถานที่ประกอบการค้าที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภคที่มีความต้องการโดยตรงนะครับในภาษาอังกฤษผมอนุญาตใช้นะครับว่า direct buyer หรือ direct user นะครับหรือว่าในภาษาที่เราใช้กันว่า
ค่ะ ค่ะ
B2B คือ business to business
Business to business ค่ะ
นะครับหรือจะเป็น business to direct buyer direct user หรือ
อื ม
direct consumer ก็ได้นะครับก็เรียนว่าสถานที่นี้คงไม่สถานที่ให้ผู้บริโภคมาเดินเล่นแบบไม่รู้จะทำอะไรนะครับ
ค่ะ
<laughs> เพราะส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นสินค้าและบริการเฉพาะอย่างเลยนะครับที่รวมของทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในที่เดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะเมืองไทยของเราเนี่ยนะคะถ้าจะเปรียบเทียบมีไหมคะศูนย์กระจายสินค้าอย่างนี้
ต้องเรียนว่านี่ที่นี่เป็นนวัตกรรมแห่งแรกของภูมิภาคนะครับ
ค่ะ
ในต่างประเทศอาจจะมีเป็นเรียกว่า Trade Merchandise Mart นะครับคือเป็นสถานที่รวมพวก
ค่ะ
Trade Center ต่างๆนะครับมีที่ในประเทศสหรัฐอเมริกาหรืออย่างสหรัฐประชาชนจีนก็จะมีเรียกว่า Trade Mart อยู่หลายจุดด้วยกัน
ค่ะ
นะครับแต่สำหรับประเทศไทยนี่เรายังไม่มีเลยครับแม้กระทั่งในภูมิภาคอาเซียนนี่ก็ยังไม่มีเลยเช่นกัน
อืม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นแห่งแรกในประเทศไทยเลย
เป็นแห่งแรกจริงๆเลยครับ
ค่ะเมื่อกี้ มีการพูดคุยถึงนอกจากจะเป็นศูนย์กระจายสินค้าแล้วมีคำว่าโลจิสติกเข้ามานะคะอันนี้อาจจะเป็นบางอย่างที่อาจจะมาช่วยเสริมต่อเติมถึงความพร้อมของตัวโชว์ดีซีด้วยนะคะอยากจะให้คุณสมคิดอธิบายตรงนี้นิดนึงว่ามันจะเข้ามาช่วยยังไงคะ
โลจิสติกนี่จะมีบทบาทมากนะครับมันเป็นเรื่องของการปฏิบัติการนะครับ เป็นงานหลังบ้านก็ตามแต่ว่ามีบทบาทที่ส่งเสริม
ค่ะ
ธุรกิจหน้าบ้านนะครับ
ค่ะ
คำว่าหลังบ้านนี่คือเราต้องมีความเตรียมพร้อมและปัจจุบันเนี่ยการขนส่งเนี่ยการจัดกระจายสินค้าเนี่ยจะมีบทบาทมากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ในประเทศไทยตอนนี้นี่เราการจราจรคับคั่งมากเหลือเกินเพราะนั้นการเลือกทำเลหรือการที่เราบริหารจัดการในการจัดกระจายสินค้าในแต่ละวันเนี่ยจะทำยังไงให้เราลดต้นทุนนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ทุกท่านคงทราบดีอยู่ว่าปัจจุบันเนี่ยค่าน้ำมันรถนี่เราแพงมาก
แพงมากน้ำมันก็แพงขึ้นทุกวัน
นะครับ แพงขึ้นทุกวันเลยซึ่งเราจะไปหยุดไม่ได้แต่สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการบริหารจัดการการบริหารคลังสินค้านะครับการบริหารในเรื่องของ
<laughs> ค่ะ
real time การส่งสินค้าจะลดต้นทุนอย่างไรก็คือลดความถี่ของการส่งสินค้าลงแล้วก็เพิ่มปริมาณของการส่งสินค้าได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นโลจิสติกนี่จะมีบทบาทไม่มีตั้งแต่
ค่ะ
business to business หรือ business to home แม้กระทั่ง home delivery เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาเรื่องของโลจิสติกเนี่ยมาอยู่ในสถานที่ประกอบการที่เดียวกันและต่อไปในการค้าของเราเนี่ยเราจะต้องเป็นการค้าที่ออนไลน์แล้วนะครับการค้าแบบไร้พรมแดนเพราะฉะนั้นบทบาทต่อไปของเรื่องโลจิสติกเนี่ยจะส่งแบบ
อืม ค่ะ
ออนไลน์ก็ไม่ได้นะครับยังต้องใช้รถบรรทุกหรือว่าใช้รถขนส่งอยู่ดีเพราะฉะนั้นโลจิสติกก็จะมีบทบาทตรงนี้เช่นกัน
ค่ะก็คือถ้าจะให้เข้าใจเนี่ยนะคะคือไม่ใช่ว่าจะเป็นศูนย์ค้าปลีกค้าส่งอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องของโลจิสติกเนี่ยเราก็รับดูแลเรื่องของหลังบ้านให้ด้วยเพื่อจะทำให้หนึ่งผู้ประกอบการเนี่ยสามารถลดต้นทุนได้แล้วก็สะดวกสบายด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะทีนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงหลังจากนี้นะคะแน่นอนเราเนี่ยก็จะต้องก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะศูนย์กระจายสินค้าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยในการที่จะสามารถช่วยผู้ประกอบการเนี่ยคล่องตัวมากขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญของผู้ประกอบการที่จะสามารถหาผู้ซื้อผู้ขายได้มากขึ้นด้วยนะคะคุณสมคิดมองโอกาสตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ถ้าพูดถึงประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยนะครับต้องเรียนว่าประเทศไทยมีจุดแข็งแกร่งอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะเราเป็นศูนย์กลางเราอยู่บนผืนแผ่นดินใหญ่ที่มีพรมแดนเชื่อมกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยแทบทุกประเทศนะครับในกลุ่มสมาชิกด้วยกัน9ประเทศเนี่ยเราเชื่อมกับสมาชิกทั้งหมดเนี่ย6ประเทศแล้วเพราะนั้นเนี่ยเรามีจุดแข็งแกร่งของทำเลที่ตั้งของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามสร้างจุดแข็งแกร่งตัวนี้นะครับให้เป็นที่รองรับของผู้ประกอบการของคนไทยนะครับแต่ว่าเราจะไปห้ามไม่ให้ชาวต่างประเทศเนี่ยเข้ามาทำการค้าเนี่ยคงจะไม่ได้มันจุดเด่นของโครงการนี้ก็คือจะรองรับผู้ประกอบการในประเทศทั้งหมดแล้วก็จากภูมิภาคนะครับให้มันจุดเริ่มต้นแล้วเราก็จะเอาสินค้าทั้งหมดนะครับกระจายสู่ผ่านโลจิสติกเนี่ยนะครับข้ามพรมแดนไปตามประเทศต่างๆตามใน AEC นี่แหละครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม ค่ะก็สามารถใช้ศูนย์กลางตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยศูนย์กระจายสินค้าเราจะรองรับเรื่องของการค้าปลีกค้าส่งนะครับการให้บริการหลังการขายการเป็นครัวกลางนะครับของภัตตาคารอาหารต่างๆเป็นศูนย์การแสดงสินค้าของผู้ประกอบการนะจากภูมิภาคนะครับทั้งจากภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานเนี่ยก็มาอยู่ในศูนย์รวมของโชว์ดีซีนี้ได้เช่นกันนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะโครงการนี้จะแล้วเสร็จเมื่อไหร่คะ
โครงการนี้จะแล้วเสร็จเนี่ยการก่อสร้างก็ปัจจุบันเราก็เริ่มตอกเสาเข็มแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โครงสร้างของตัวอาคารเนี่ยก็คงจะแล้วเสร็จในปลายปีหน้าคือ 2556 และคาดว่าเราจะเปิดให้การบริการกับสาธารณชนทั่วไปในประมาณต้นปี 2557 อ๋อทัน
ค่ะ ทัน AEC นะคะ
AEC เลยครับครับ
<laughs> ค่ะ
ครับ
แล้วความใหญ่ไซซิ่งเพราะตอนนี้เดินไปก็ยังไม่เห็นนะคะว่าตกลงจะใหญ่แค่ไหนแต่ถ้าเราเห็นในรูปแล้วรู้สึกก็ใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะคะมีขนาดเท่าไหร่คะ
ครับ มีพื้นที่ก่อสร้างโดยรวมทั้งหมดเนี่ย 156,000 ตารางเมตรบนที่ดิน
ค่ะ
29 ไร่นะครับประกอบด้วยอาคาร
ค่ะ
2 อาคาร อาคารแรกเราเรียกว่าเป็นโชว์ดีซีนะครับ เป็นสำหรับ ศูนย์รวมของบรรดาร้านค้านะครับ คลังสินค้านะครับ ศูนย์รวมการให้บริการต่างๆในทั้งหมด อีกอาคารหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าโชว์ CK ย่อๆมาจากคำว่า
ค่ะ
Central Kitchen นะครับซึ่ง Central Kitchen นี่ก็จะเป็นศูนย์รวมของผู้ประกอบการที่เป็นร้านอาหาร
อ๋อ ค่ะ
มาเปิดครัวกลางรวมทั้งสิ้นประมาณ 30-40 กว่ารายด้วยกัน ในศูนย์ครัวกลางนี้นะครับเราก็จะมีส่วนที่เรียกว่าเป็นห้องแช่เย็น ห้องแช่แข็งนะครับเป็น cold storage ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการ
อืม ค่ะ
เจรจากับผู้ประกอบการจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งจะมาเปิดใช้เป็นห้องแช่แข็งนะครับเพื่อบริการจัดส่งสินค้า
ในเรื่องของแนวคิดของโชว์ดีซีตรงนี้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยก็ถือว่าเป็นศูนย์กระจายสินค้าที่ทันสมัยแล้วก็ถือว่าเป็นแบบครบวงจรแห่งแรกในเมืองไทยนะคะแต่ทีนี้แล้วหลังจากนี้ต่อไปล่ะคะลูกค้าเนี่ยบางท่านอาจจะผู้ประกอบการบางท่านอาจจะดูอยู่ว่าเอ๊ะแล้วของเขาอาจจะเป็นรายเล็กเกินไปหรือเปล่าที่จะเข้ามานะคะอยากที่จะมาจอยมาร่วมกับโชว์ดีซีตรงนี้เนี่ยนะคะเรามีคำแนะนำยังไงบ้างไหมคะสำหรับลูกค้าว่าคุณจะต้องทำธุรกิจอะไรมีขนาดแบบไหนหรือคุณจะต้องเป็นใคร
อ๋อไม่ต้องห่วงเลยนะครับที่นี่เรารองรับธุรกิจขนาดย่อม SME นะครับมาใช้พื้นที่ไม่ต้องมากเลยนะครับเพราะว่าตึกนี้เราจะรองรับด้วยระบบ fiber optic ทั้งอาคาร
ค่ะ
fiber optic นี่เป็นการเรียกว่าการสื่อสารความเร็วสูงเรารองรับซุปเปอร์อะไรนะครับ ultra
High speed
high speed internet เลยนะครับเพราะนั้นรองรับธุรกิจการค้าระบบอีคอมเมิร์ซในอนาคตเพราะนั้นท่านสามารถเพียงแต่ว่ามาเปิดแค่โชว์รูมนะครับมีสต็อกสินค้าเล็กน้อยอีกหน่อยการจัดส่งสินค้ามีบริษัทที่จะทำการ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
outsource คือให้บริการขนส่งสินค้าโดยที่ท่านไม่ต้องติดต่อไม่ต้องมาปวดหัวใดทั้งสิ้นนะครับก็ที่นี่มาเปิดแล้วเนี่ยสามารถที่จะเอาสินค้าเนี่ยกระจายถึงผู้บริโภคได้เลยอาจจะเป็น
ไม่ต้องมาปวดหัวไม่ต้องติดต่ออะไร
business to business หรือเป็น home delivery นี่ก็ได้เช่นกัน
ค่ะ ยังไม่เสร็จนี่ก็มาติดต่อขอรายละเอียดได้ก่อน
มาติดต่อได้ มาติดต่อเช่าเซ้งพื้นที่นะครับที่นี่เราเสนอเงื่อนไขเป็นการเช่าสิทธิการเช่าพื้นที่ระยะยาวสัญญา 28 ปีนะครับราคาค่าเซ้งก็เฉลี่ยตั้งแต่ 45,000 บาทเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
ค่าบริการรายเดือนก็อยู่ประมาณ 50 บาท 60 บาท 70 บาทโดยประมาณนี้นะครับแต่ท่านอาจจะไม่มีความชื่นชอบจะลงทุนเป็นการเซ้งระยะยาวแล้วก็มีบริการให้เงื่อนไขเป็นการเช่าระยะสั้น
ค่ะ
3 ปีต่อ 3 ปีได้เช่นกันก็ขอมาเรียนเชิญติดต่อที่ศูนย์สำนักงานขายของเราที่นี่ได้นะครับ
ค่ะคือจะยังไงก็ได้ลองมาคุยก่อน
ได้เลยครับ
แล้วก็สามารถที่จะปรับและให้คำแนะนำด้วยนะคะท้ายสุดนี้เห็นบอกว่าจริงๆเราก็มีการจัดสัมมนาดีๆนะคะให้กับผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจค้าปลีกด้วยเพื่อจะรองรับนะคะการเปิดเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนรายละเอียดของสัมมนานี้นี่เป็นยังไงคะ
ครับผม คือการสัมมนานี้เราจะจัดขึ้นที่โรงแรม เซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
ค่ะ
ในวันที่ 26 นี้คือวันพุธที่จะถึงนี้นะครับ 26 กันยายนเวลาตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับก็หัวข้อของสัมมนาก็คือการรู้รับรุกนะครับ สำหรับ SME เพื่อที่จะตอบโจทย์ ทะลุทุกโจทย์ให้กับผู้ประกอบการ SME ในการที่จะตอบรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ค่ะ
AEC ที่จะถึงนี้แหละครับ
ค่ะนะคะก็อันนี้ฟรีไหมคะหรือว่าต้อง
อ๋อไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับ
อ๋อค่ะ
ก็สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ยครับก็จะได้รับของที่ระลึกนะครับเราก็ได้คุณแพนเค้กเขมนิจนะครับมาเปิดร้านตุ๊กตาหมีของแพนเค้กที่โชว์ดีซีที่นี่เราก็เลยจะเอาตุ๊กตาหมีของแพนเค้กเนี่ยเป็นของที่ระลึกมอบให้กับผู้ที่มาลงทะเบียนก่อนล่วงหน้านะครับซึ่งจะสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของเราก็คือเว็บไซต์
ค่ะ
showdc.co.th นะครับหรือเข้าสู่ Facebook ของ โชว์ ดีซี ก็ได้เช่นกันเพื่อลงทะเบียนเพื่อจะรองรับ ของที่ระลึกจากคุณ แพนเค้กนะครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณสมคิดค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะก็เมื่อกี้ที่ลืมบอกไปก็คือโชว์ดีซีอยู่ที่ถนนจตุรทิศนะคะใกล้กับทางด่วนพระราม
ค่ะ
9 แล้วก็ RCA แต่ว่าตอนนี้กำลังก่อสร้างไม่ค่อยเห็นอะไร
อืม
แต่ก่อนเปิดเป็น
ค่ะ
AEC เนี่ยเราคงจะได้เห็นกันอย่างชัดเจนเลยเพราะว่าเท่าที่ดูเนื้อที่แล้วก็ใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะคะ
ค่ะแล้วก็ย้ำสักทีนะคะใครที่บอกเป็นธุรกิจ SME แล้วก็อยากจะหาข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ กลยุทธ์นะคะในการที่จะเปิดตลาด AEC นะคะก็ไปติดตามสัมมนาของโชว์ ดีซี ได้นะคะรู้รับรุก
ค่ะ
AEC ท้าทาย SME อย่างคุณค่ะวันพุธนี้ค่ะ26 กันยายนช่วงเวลา 13 น.ถึง 17 น.นะคะห้องบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ก็จะมีทางด้านท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวเปิดงานด้วยนะคะมีท่านเอกอัครราชทูตมาเลเซียนะคะมาแสดงความมั่นใจให้กับนักลงทุนไทยและก็นักลงทุนมาเลเซียที่จะเข้ามาลงทุนอย่างประเทศไทยนะคะรวมถึงในช่วงบ่ายยังมีมุมมองดีๆนะคะจากท่านพระมหาวุฒิชัยวชิรเมธีนะคะมาปาฐกถาธรรมเกี่ยวกับธรรมะ
อืมค่ะ
ในการทำธุรกิจทำอย่างไรให้มีความยั่งยืนนะคะเติบโตกันได้แล้วก็ในช่วงบ่ายเองนะคะก็จะมีมุมมองจากผู้ที่อยู่ในแวดวงเนี่ยแหละค่ะโลจิสติกต่างๆนะคะหรือแม้แต่กระทั่งคนทำธุรกิจเองเนี่ยมาให้ประสบการณ์จริงๆเอาไว้นะคะก็ไปติดตามกันได้นะคะในวันพุธนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ามาติดตามข่าวในประเทศแล้วก็ข่าวต่างประเทศที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ค่ะ